ทุกคน ใครที่แบบว่าซื้อต้นนางแลวไปแล้วก็กลัวว่าจะปลูกนางแลวไม่เป็นไม่ติดนะคะ นี่เลยมาดูนี่เลยจะพามาดู เห็นไหม อันนี้ก็คือก้านของนางแลวที่เปิ้นแห้งเหี่ยวไปละดูเหมือนกับว่าเออ เปิ้นถ้าจะตุยปีกดาวไปแล้วเนาะแต่ความจริงบ่ใจนะถ้าเฮามันรดน้ำเปิ้น เปิ้นก็จะแตงหน่อออกมาแบบนี้เลย มันจะแตงออกมาโดยอัตโนมัติของเปิ้นนะทุกคน นางแลวนี่คือถือว่าเป็น ดอกไม้ป่าที่อึด ทนฝนทนแรงมากๆเลยนะ นี่ ปลูกแล้วเนาะ ใบก้านใบส่วนนี้เนี่ย มันแห้งไป แต่ก็บ่เป็นหยังนะทุกคนละไว้จะเอียะแล้วก็รดน้ำบ่อยๆแต่บ่ต้องให้แฉะเกินไปคือเปิ้นมีความชุ่ม พอดีพอดีเนาะพอถึงเวลาเปิ้นก็จะแตงหน่อออกมาคนเดียวเหมือนกับต้นนี้ นี่ ก้านเปิ้นก็จะแห้งไป มันเป็นปกติของเปิ้นเนาะ นี่เปิ้นก็จะแตงหน่อออกมา ไม่ตุยนะจ้าไม่ตุย พอเพิ่นแตงหน่อแตงใบออกมา ใบเปิ้นก็จะออกมาแบบนี้อันนี้ก็คือติดแล้ว รอดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอให้เขาแตกกอเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะแต่มันต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือแม่เปิ้นมา ถอนหญ้าเนาะแล้วก็เอาดินเอาอย่างมากบไว้ ตอนแรกก็นึกว่าจะตุยแต่เขาก็ไม่ตุย นี่แตงหน่อออกมาใหม่แล้วปลูกง่ายขนาดเลย